กรณีหนุ่มกรรชัยพิธีกรชื่อดัง ส่งทนายความเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับนักร้องเรียนสาว และอดีตนักแสดงหนุ่มฟิล์มรัฐภูมิ ที่แอบอ้างชื่อ และมีคลิปเสียงเรียกรับเงิน 20 ล้านบาทจากบอสดิไอคอน ลึกกว่าข่าววันนี้ขอย้อนเรื่องราวข่าวคราวของฟิล์มรัฐภูมิ จากอดีตนักร้องนักแสดงชื่อดัง เจอข่าวใหญ่พลิกชีวิต เคยโดนกล่าวหาว่าทำท้องไม่รับ ฟิล์มรัฐภูมินักร้องนักแสดงหนุ่มวัย 40 ปี ที่โลดแล่นในวงการบันเทิงมาเกือบ 20 ปี เกือบ 20 ปีก่อน ฟิล์มรัฐภูมิมีผลงานมากมาย เริ่มต้นจากการถ่ายแบบนิตยสาร เล่นหนังเล่นละคร ก่อนจะก้าวสู่การเป็นนักร้องศิลปิน ซึ่งเรียกว่าประสบความสำเร็จ เป็นนักร้องนักแสดงชื่อดังแห่งยุค 2000 เป็นไอคอนที่หลายคนชื่นชอบ แต่ว่าจู่ๆชีวิตของฟิล์มรัฐภูมิก็พลิกผันค่ะ เมื่อแอนนี่บุ๊กบอกว่ามีสัมพันธ์กับฟิล์มรัฐภูมิมีลูกด้วยกัน1คน แต่ฟิล์มไม่รับผิดชอบ ก่อนที่ต่อมาฟิล์มจะยอมรับว่าเคยมีสัมพันธ์กันจริง แต่ไม่รู้ว่าลูกใช่ลูกของฟิล์มหรือไม่ เรื่องนี้ทำให้ชีวิตของฟิล์มพลิกผันในทันที ถูกกระแสสังคมต่อต้านอย่างหนัก ต้นสังกัดยกเลิกงานแสดง และตัวฟิล์มเองก็ยุติบทบาทการแสดงไป จากนั้นไปเข้าพิธีอุปสมบท ก่อนจะเดินทางไปต่างประเทศ ต่อมาฟิล์มและแอนนี่มีการฟ้องร้องกัน และมีการพิสูจน์ว่าลูกไม่ใช่ลูกของฟิล์ม นอกจากนี้ฟิล์มยังเคยตกเป็นข่าวใหญ่ จากข้อพิพาทระหว่างเสี่ยอู๊ดสิทธิกรบุญฉิม อดีตเซียนพระชื่อดังผู้ล่วงลับ ประเด็นที่เสี่ยอู๊ดเคยช่วยเหลือให้บ้านให้รถ มูลค่ากว่า 10 ล้านบาท เรื่องนี้ปรากฏในหน้าสื่อพักใหญ่ก่อนจะเงียบหายไป ปี 2559 ฟิล์มถูกฟ้องร้อง หลังร่วมกันเปิดบริษัทเติมเงิน จ่ายค่าสินค้าผ่านแอปพลิเคชัน แต่ไม่มีการขออนุญาตก่อน ฟิล์มยอมรับสารภาพ โดยศาลสั่งจำคุกฟิล์ม 1 ปีปรับ 100,000 โทษจำคุกรอลงอาญา 2 ปี จากนั้นฟิล์มเริ่มเข้าสู่วงการการเมือง ด้วยการสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังท้องถิ่นไทย มีการลงเลือกตั้งเป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรค แต่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง ต่อมาฟิล์มเข้าสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย แต่หลังจากคุณหญิงสุดารัตน์ลาออกจากพรรคเพื่อไทยไปสร้างพรรคไทยสร้างไทย ฟิล์มตามไปอยู่ด้วย แต่ในการเลือกตั้งครั้งล่าสุดปี 2566 ฟิล์มเข้าสังกัดพรรคพลังประชารัฐ ลงเลือกตั้งสสเขตของกรุงเทพ แต่ไม่ได้รับการเลือกตั้ง ซึ่งนอกจากบทบาทของนักการเมือง ฟิล์มเองยังสวมมาดของนักธุรกิจไฟแรง มีการเปิดบริษัทหลายบริษัท ไม่ว่าจะเป็นบริษัทเกี่ยวกับผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้า ธุรกิจจัดการประชุม ธุรกิจผลิตสื่อโฆษณา อย่างไรก็ตามเรื่องที่เกิดขึ้นล่าสุด ก็คงต้องว่าไปตามกระบวนการของกฎหมาย แต่เรื่องราวของฟิล์มหลายคนเรียกเขาว่าแมวเก้าชีวิต เพราะพอเขาจะกลับมาโลดแล่นในวงการใดก็ตาม มักจะเจอดราม่าอยู่ตลอด ทุกคนคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้าง ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้ค่ะ